สวัสดีครับ ที่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดให้เหมือนเดิมนะผมวันนี้มาจัดให้สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ที่ผมจะไปคู่แรกนะผมเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีซิตี้นะครับผมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนฟอร์มมาได้หลังสุดนะไม่ชนะใครเลยเสมอไปหนึ่งแพ้ไปถึงสี่ส่วนสวอนซีซิตี้นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้ไปสามนะครับ head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะก็เป็นทางสวอนซีชนะเวสต์บรอมวิชไปได้ สองหนึ่ง นะครับนัดล่าสุดของทางเวสต์บรอมวิชก็เพิ่งแพ้มิดเดิลสโบมา สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นแพ้ลูตันทาวน์ สองศูนย์ นะครับผมตอนรับการมาเยือนของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนทางสวอนซีซิตี้นัดล่าสุดเพิ่งโดนเซฟยูมาประมาณเลย สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นนะครับผมตอนรับการมาเยือนของบิตอนชนะมาได้ สามหนึ่ง ไปเยือนสโต๊กแพ้ สามศูนย์ นะครับผมตอนนี้ฟอร์มสองทีมก็ถือว่าดูอยู่ในโซนแย่เลยนะครับผมฟอร์มในบ้านเวสต์บรอมวิชก็ไม่ดีฟอร์มไปเยือนของสวอนซีก็แย่นะครับผมในใช้คำว่าแย่ทั้งคู่เลยแต่ถ้าพูดถึงแล้วนะครับผมนัดนี้ผมมองว่าโอกาสการจบสกอร์ของสองทีมดูฝืดมากนัดนี้ขอมองไปที่สกอร์ต่ำได้เลยนะสำหรับคู่นี้จิ้มไปที่สกอร์ต่ำได้เลยไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมเป็นลาลิก้าสเปนนะผมเป็นคู่กานาดาต้อนรับการมาเยือนของคาดิสนะครับผมกานาดาจากฟอร์มร้อนแรงมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะผมช่วงนี้ drop ลงไปมากห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยแพ้ทุกนัดเลยนะครับส่วนคาดิสฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสอง head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมเป็นกานาดาไปเยือนคาดิสทำได้แค่เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะนัดล่าสุดกานาดาเพิ่งแพ้บีริวคาบ้านตัวเองนะผม สี่หนึ่ง ไปเยือนเรอัลโซซิดาดแพ้มา สองศูนย์ ไปเยือนมาดริดแพ้ หนึ่งศูนย์ แล้วตอนรับการเยือนของโอซาซูน่าแพ้อีก สองศูนย์ คือตอนนี้ฟอร์มหนักมากนะครับผมคือทั้งไปทั้งกลับแพ้หมด ส่วนนัดล่าสุดของทางคาดิสนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอเกตาเฟ่มา ศูนย์ศูนย์ ก่อนนั้นไปตอนรับการมาเยือนของเซลตาบิโก้เสมอ ศูนย์ศูนย์ ไปเยือน มายอร์กาก็แพ้มา สองหนึ่ง ไปเยือนมาเลเซียก็แพ้มา สองหนึ่ง นะผมไปเยือนเบรมันเต้กลับมาชนะ สองหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มยังดูแบบ ก็ไม่ใช่คำว่าดีได้ครับผมเน้นไปทางทรงๆมากกว่าแต่ถ้าชนะนัดนี้นะครับผมคาดิสก็จะแซงอาราเบสขึ้นไปนะแต้มจะเท่ากานาดานะครับผมแต่ว่าก็ยังตามกานาดาอยู่แต่ว่ากานาดาก็เหนือด้วยว่าจะหนีตกชั้นเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในโซนแดงแล้วนะครับผมถ้าแพ้นัดนี้คืออยู่ตกโซนแดงเลยนัดนี้ผมเลยมองว่ากานาดานัดนี้ไม่แพ้แน่นอนนะผมขอจิ้มไปที่กานาดาไว้ก่อนดีกว่านะผมนัดนี้ผมว่ากานาดามีชัยและไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นลาลิก้าสเปนสองนะครับผมก็เป็นคู่มายอร์กาต้อนรับการมาเยือนของคาตาเกน่านะผม มายอร์กาฟอร์มนัดล่าสุดก็ไม่ชนะใครเลยผมเสมอไปหนึ่งแพ้ไปถึงสี่ส่วนคาตาเกน่าฟอร์มนัดหลังชนะสองแต่สามนัดหลังสุดแพ้รวดๆเหมือนกันถือว่าฟอร์มหนักเหมือนกันนะครับ head to head คู่นี้นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะผมก็เป็นมายอร์กาไปเยือนคาตาเกน่านะว่าแพ้มาได้ สองหนึ่งนะผมนัดล่าสุดของมายอร์กา ก็แพ้เรียวโซซิดาดบีมา สองศูนย์นะผมตอนรับการมาเยือนของอเมเรียแพ้ หนึ่งศูนย์นะไปเยือนซาราโกซ่านะผมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนมิลันเดสแพ้มา สามศูนย์ ถือว่าฟอร์มยับมากนะครับผมส่วนทางคาตาเกน่านัดล่าสุดก็เพิ่งพ่ายกับเรียวมายาโดลิกมา สามสอง นะครับผมไปเยือนอีเบซ่านะครับผมก็ แพ้มา สองหนึ่ง นะครับผม ต้อนรับการมาเยือนของลาพันมาร์ก็แพ้มา สองศูนย์ นะครับผมนัดนี้ผมว่าคิดไม่ยากสำหรับคู่นี้นะเกมลุกดีเกมรับแย่ทั้งคู่นะผมใช้คำว่าเกมรับแย่ทั้งคู่แต่ก็เกมลุกของทางคาตาเกน่าก็ดูดีกว่าแต่ถ้าให้มั่นใจจริงๆคู่นี้ผมแนะนำว่าสกอร์สูงได้ยิ้มแน่นอนครั้งนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงไปอีกหนึ่งคู่นะครับผมแล้วไปดูคู่สุดท้ายนะผมเป็นอิตาลี ซีเรียอานะคู่อตาลันตาต้อนรับการมาเยือนของชามโดเรียนะผมอตาลันตาฟอร์มนัดล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะส่วนชามโดเรียฟอร์มนัดล่าสุดชนะสองแพ้ไปสามนะ head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะก็เป็นอตาลันตาไปเยือนกดมาได้ถึง สามหนึ่งนะผมถือว่าฟอร์มดีมากและนัดนี้อตาลันตามาเล่นในบ้านด้วยนัดล่าสุดของอตาลันตานะในศึกยูโรปาลีกนะครับผมก็ชนะโอลิมเปียกอสมาได้ถึง สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนฟิออแพ้ หนึ่งศูนย์ ต้อนรับการมาเยือนของโอลิมเปียกอสชนะมา สองหนึ่ง ต้อนรับการมาเยือนของยูเว่ก็เสมอมา หนึ่งหนึ่ง นะครับผมในบ้านก็ถือว่าใช้คำว่าทรงๆดีกว่านะครับผมส่วนทางชามโดเรียนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะเอมโบลีมาได้สองศูนย์นะผมไปเยือนเอซีมิลานแพ้ หนึ่งศูนย์ นะไปเยือนสเปเชียแพ้ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนยูเว่แพ้ สี่หนึ่ง ฟอร์มมาเยือนชามโดเรียดูแย่จัดเลยนะครับผมและนัดนี้นะผมอตาลันตาชนะนัดนี้นะผมก็จะไล่จี้ ยูเว่ไปเหลือแค่สองคะแนนนะครับผมก็ถือว่าต้องมีลุ้นหนักเหมือนกันนะสำหรับอตาลันตานะส่วนชามโดเรียก็อยู่ทรงๆโซนท้ายตารางนะครับผมแต่ว่าท่านเนี้ยผมมองไงก็อตาลันตามีชัยแน่นอนว่าหนึ่งเม็ดมีแน่นอนรอลูกสองนัดนี้ขอมองไปที่อตาลันตามีชัยได้เลยนะครับผมวันนี้ก็จับได้แล้วนะครับผมสี่ตัวแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ดรับทีเด็ดเข้ากลุ่มนะผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมหรือไปดูโพสต์ปักหมุดได้เลย